ปรับพอร์ต rebalance เดือนไหนปังที่สุดนะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะ ก็วันนี้ผมจะมีตัว backtest นะที่ได้ทดลองนะตั้งแต่เดือนเอ่อมกราปี สองพันห้าสิบห้า นะถึงวันที่ สาม มิถุนาปี สองห้าหกแปด นะใช้ระยะเวลา สิบสาม ปีด้วยกันนะเพื่อมาดูนะว่าเราจะ rebalance พอร์ตเดือนไหนดีที่สุดนะแล้วถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จักการ backtest นะก็อันนี้ก็จะเป็น process คร่าวๆนะหรือว่าคำอธิบายง่ายๆนะก็อยากให้นึกนะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีกลยุทธ์กลยุทธ์หนึ่งขึ้นมานะเราอยากรู้ว่ามัน work หรือเปล่านะการที่จะเอากลยุทธ์นั้นไปทดลองในตลาดจริงเลยเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะเราก็เลยจะลองย้อนกลับไปในอดีตนะใช้ข้อมูล Data ในอดีตมาดูนะว่าแล้วกลยุทธ์ที่เราคิดเนี่ยถ้าเกิดเรามาใช้วิธีเนี่ยในอดีตมัน work หรือเปล่านะอันนี้ก็จะเป็นตัวความหมายของตัว back testing นะแต่แน่นอนนะข้อมูลในอดีตนะไม่การันตีอนาคตนะอดีตก็คืออดีตนะอนาคตก็อาจจะไม่เหมือนกันนะการปรับพอร์ต rebalance คืออะไรนะอันนี้ผมขอยกตัวอย่างที่เหมือนเรามีทองคำนะกับเพชรนะในตอนแรกนะเรามีทองคำอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพชร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะระยะเวลาผ่านไปนะเพชรราคาเพิ่มขึ้นนะมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทองคำมันเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราทำการปรับพอร์ตนะก็คือขายเพชรนะออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อมาซื้อทอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อให้มันมีสัดส่วนอยู่ที่เอ่อตอนแรกที่เรากะไว้นะเพื่อที่ทำให้ตัวพอร์ตของเรานะมีความเสถียรมากขึ้นในระยะยาวนะวันนี้เรามาจะมาทดลองอะไรกันบ้างนะก็คือตัวแรกนะจะเป็นตะกร้าของหุ้นหลักนะหรือว่า ETF ที่จะเป็นตัวหุ้นทั่วโลกนะ URTH ลงทุนเกี่ยวกับหุ้นทั่วโลกเลยแล้วก็ QQQ นะก็คือเป็นตัว NASDAQ หนึ่งร้อยนะเป็นหุ้น tech ในของอเมริกานะแล้วก็ลองจำลองว่าแล้วในกรณีที่ถ้าเกิดเราซื้อผ่านตัวกองทุนรวมของประเทศไทยนะจะเป็นยังไงนะก็คือในส่วนของกองทุนรวมมันก็จะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมเข้ามาเกี่ยวนะก็ลอง simulate ขึ้นมาคร่าวๆนะมันอาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตัวข้อมูลกองทุนก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะโดยเราสมมติฐานนะว่าถ้าเกิดเราทดลองปรับพอร์ตปีละหนึ่งครั้งนะเดือนไหนจะดีที่สุดนะตั้งแต่เดือนมกรากุมภาไปจนถึงธันวานะก็คือทุกๆครั้งที่ถึงเดือนมกราของแต่ละปีเราจะค่อยๆ rebalance นะหรือว่าทุกๆครั้งที่ถึงเดือนกุมภาในแต่ละปีเราจะค่อย rebalance นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกราฟผลสรุปนะก็คือในส่วนของขอบบนนะจะเห็นนะอันนี้จะเป็น NASDAQ นะก็คือเส้นสีฟ้าและเส้นสีม่วงนะเส้นสีม่วงอันนี้จะเป็นของกองทุนนะจะเห็นว่ามันจะต่ำกว่านิดนึงนะส่วน QQQ นะ NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนสุดไอตัวด้านล่างนะมันจะเป็นตัวของหุ้นทั่วโลกนะซึ่งในส่วนของสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นของกองทุนหุ้นทั่วโลกเช่นกันส่วนไอตัวที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือพอร์ตที่ผมลองจำลองนะคือลงตัว NASDAQ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงตัวหุ้นทั่วโลก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะได้ค่าเส้นกลางนะ maximum drawdown นะก็คือตัวโอกาสที่มันจะขาดทุนนะเวลามันลงแรงๆเนี่ยมันจะขาดทุนทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็จะเห็นนะก็สักประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะโอกาสที่จะขาดทุนสูงสุด อันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปนะก็คือ ตัวผลตอบแทนโดยรวมอะผ่านไป สิบสาม ปีนะถ้าเกิดเราถือ QQQ อยู่เฉยๆนะเราจะมีผลตอบแทนอยู่ที่ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยที่ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็โอกาสการขาดทุนสูงสุดนะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ความผันผวนอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า นะในกรณีที่เกิดเราเปลี่ยนมาถือตัวกองทุนรวมแทนเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็จะห่างกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือว่าถ้าคิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ จะเห็นนะว่าค่าธรรมเนียมนะถึงแม้จะเล็กน้อยนะแต่ในระยะยาวก็จะมีผลนะแต่ว่าข้อดีของการซื้อกองทุนรวมนะคือเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่โดนตัวภาษีหลังจากขายนะถ้าเกิดเราไปซื้อ ETF เองเนี่ยเราจะโดนภาษีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งถ้าเกิดใครถือ ETF ไม่เกิน สิบห้า ปีนะก็แนะนำว่าการซื้อกองทุนรวมก็เป็นตัวเลือกที่เออค่อนข้างดีเหมือนกันนะ ในส่วนของระยะเวลาในการปรับพอร์ตแล้วกันนะ สรุปแล้วนะอันนี้ สิบสอง เดือนนะซึ่งเรียงผลตอบแทนมาให้แล้วนะก็จริงๆไม่ได้มีนัยยะอะไรนะไม่ว่าจะเป็นการปรับพอร์ตเดือนมกรานะที่ดีที่สุดเลยหรือว่าถ้าน้อยที่สุดนะก็จะเป็นเดือนเมษนะก็คือจะเห็นนะอันดับหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบเอ็ด นะอันดับสุดท้ายก็จะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญมันเป็นเรื่องของการลงทุนระยะยาวมากกว่านะแล้วก็การที่เราจะมีวินัยทำตามแผนนะแต่ถามว่าถ้าเกิดใครที่จะอยากที่จะ ได้ผลตอบแทนให้มากที่สุดนะก็อาจจะเป็นวันแรกของการทำการเดือนมกรานะอันนี้สามารถไปทดลองกันได้นะเพราะ research ตัวนี้ก็เป็น เพียง research ในอดีตนะในในอนาคตผมก็อาจจะไม่ได้บอกนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะ ก็จะเห็นนะว่า ถ้าเกิดในกรณีที่เรา ลง NASDAQ อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะได้ผลตอบแทนเยอะก็จริงนะแต่ว่าเราก็อาจจะเจอตัวdrawdownที่สูงขึ้นด้วยนะ ซึ่งในส่วนของตัวหุ้นทั่วโลกเช่นกันนะจริงๆdrawdownก็อาจจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะอันนี้ก็อาจจะต้องมาชั่งใจกันอีกทีนะแต่จะเห็นนะว่าความผันผวนนะของราคา หุ้นทั่วโลกจะต่ำกว่านะเผื่อบางทีใครที่ไม่อยาก ทนรับความผันผวนนะการเพิ่มสัดส่วนของตัวหุ้นทั่วโลกเข้าไปนะก็จะช่วย ดึงให้ตัวความผันผวนลดลงมาได้นะแล้วก็ maximum drawdown ลดลงมาได้เช่นกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะยอมรับความเสี่ยงได้นะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปคร่าวๆของ ความหมายของตัวแปรในแต่ละตัวแปรนะถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้นะว่าแต่ละตัวแปรคืออะไรนะแน่นอนนะ total return คือ ผลตอบแทนทั้งหมดนะตลอด สิบสาม ปีนะแล้วก็หรือว่าผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะ ว่าแต่ละปีมันเฉลี่ยเท่าไหร่นะ ความผันผวนต่อปีนะก็ดูนะว่ามันมีโอกาสสวิงได้ขึ้นลงแรงแค่ไหนนะหรือว่าโอกาสการขาดทุนสูงสุดนะฮะ maximum drawdown นะก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่าในกี้ในกรณีที่มัน drop ลงมาแรงๆเนี่ยชุดเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็น maximum drawdown นะความผันผวนก็คือโอกาสที่ราคามันจะแกว่งตัวเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยก็จะมีผลต่อจิตใจเราเวลาเราถือไปนะ หรือว่าในส่วนของ Sharpe Ratio หรือว่าอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะ ก็เอาไว้ดูเปรียบเทียบนะก็เป็นผลตอบแทนต่อความผันผวนนะจะเป็น Sharpe Ratio ซึ่งจริงๆเราอาจจะต้องมาคำนวณต่อกับตัว ตราสารหนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ใส่เข้ามานะเพราะผมอยากดูแค่เทียบกับความผันผวนนะหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็จะเทียบระหว่างผลตอบแทนกับ maximum drawdown นะแน่นอนนะสองตัวนี้จริงๆก็ยิ่งเยอะยิ่งดีฮะ แล้วก็สรุป แบบเข้าใจง่ายนะก็คือ QQQ นะแน่นอนนะหุ้น tech ที่ผ่านมาเติบโตค่อนข้างเยอะนะแล้วก็การปรับพอร์ตในแต่ละครั้งนะก็ช่วยทำให้ maximum drawdown เราลดลงมาได้นะถึงแม้จะนิดนึงเนี่ยก็มีผลต่อจิตใจนะแล้วก็เดือนที่ปรับพอร์ตเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะจากที่เราทดลองมา ส่วนค่าธรรมเนียมนะในระยะยาวมีผลแน่นอนนะแต่ว่าก็ต้องมาวางแผนกันดูนะว่าเราเนี่ยเหมาะที่จะซื้อตัว ETF หรือตัวกองทุนมากกว่ากันนะ แล้วก็อยากให้จำไว้นะผลในการ backtest นะเป็นข้อมูลจากในอดีตนะมันไม่ได้บ่งบอกถึงอนาคตแต่อย่างใดนะ แต่ถ้าเกิดที่ใครที่สนใจนะแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนการลงทุนนะการวางแผนภาษีนะ หรือว่าบริหารการเงินอย่างเป็นระบบนะก็สามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะก็จะมีทั้งผมและทีมงานนะคอยให้คำแนะนำนะถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะก็สามารถ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้นะหรือว่าถ้าเกิดมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถพิมพ์บอกเราที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ